มารับรถ PCX คันหนึ่งดูป้ายก่อน โอ้โห ไม่ธรรมดา คันนี้มาไกลมาก เป็นรถที่ทีมงานนะ ก็คือว่าตอนนี้รถคันนี้ลูกค้าแจ้งว่ากินน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเราจะรื้อเครื่องมาทำนะ ใช้งบประมาณคันนี้ผมตีไปแล้วเนี่ย งบประมาณ 4,000 กว่าบาท เดี๋ยวมาฟังเสียงก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้เนี่ย PCX คันนี้ส่งตรงมาจากกทมนะ รถคันนี้ผมบอกได้เลยว่ามีการ remap มาแล้วด้วย ท่อจะเป็นท่อผ่าเปิดนะ ตรงรุ่นเลยโช้คหลังแจ๊สซี่ รถสภาพทรงเชง เดี๋ยวมาฟังดูเครื่องด้านขวา อันนี้ไล่ข้างก็น่าจะไม่รอดครับ น่าจะไล่ข้างมาแล้ว มีเสียงเครื่องอยู่นะ มีเสียงดังฝั่งนี้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นเสียงทางสายพานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราคันนี้ลูกค้าบอกว่ามันกินน้ำมันเครื่องมา เดี๋ยวผมจะเร่งรอบเบาๆให้ดู อันนี้ได้ข่าวว่ารอบมันเปิดมาประมาณ 10,000 กว่ารอบ เดี๋ยวผมจะลองเร่งตั้งๆดูแล้วกันนะ แต่ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ หน้าไมล์ผมดูเมื่อกี้ขึ้นประมาณ 148 ตอนรถอยู่บนขาตั้งนะครับ ประมาณนี้ แต่ผมดูก็โอเคดี แต่ว่าหลักๆ ตอนนี้เราต้องการจะเปลี่ยนลูกสูบ เพราะว่าลูกค้าแจ้งว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อาจจะมีเรื่องของความร้อน น้ำเดือดอะไรพวกนี้ด้วย เดี๋ยวมาดูสาเหตุกันว่าน้ำมันเครื่องมันรั่ว มันแห้งเพราะอะไรนะ เดี๋ยวแกะมาดูกัน ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราส่งงานในการรับรถตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าสาเหตุเป็นยังไง สวัสดีครับ